สวัสดีคร
สวัสดีครับ ขัอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
บ เม้าส์มันส์คันปากครับ
เต๋าทีพูครับ
โชว์ไปกับผมนะครับ
ช่วงแรกช่วงนี้สนับสนุนโดยลูทีนแซดนะคุณผู้ชมนะฮะผลิตภัณฑ์บำรุงสายตานะคุณผู้ชมนะฮะใครที่มีปัญหาเรื่องจอระบบตานะฮะเขาเรียกว่าจอระบบตามันมองไปแล้วเราออกแสงนะมันเห็นแล้วมันไม่ชัด
เบลอเบลอ
มันเบลอคุณผู้ชมนะฮะต้องบำรุงเราบำรุงทุกสิ่งทุกอย่างบนร่างกายได้แต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่เคยบำรุงเลยนั่นก็คือดวงตาคู่งามของเรานั่นเองนะฮะ
ครับ
ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่จะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่เป็นคนชราก็สามารถที่จะบำรุงได้ด้วยลูทีนแซดนะฮะสารสกัดนำเข้าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์มีถึง 12 ตัวนะฮะหนึ่งในนั้นก็คือซีแซนทีนจะไปเข้าบำรุงตรงนะฮะถึงจอระบบประสาทตาเลยทีเดียวคุณผู้ชมนะฮะเรามีรีวิวใน YouTube ด้วยใครที่มีต้อลมต้อเนื้อต้อกระจกนะฮะทานแล้วนะฮะมันจะมีอาการที่ดีขึ้นและก็ดีขึ้นไปด้วยเช่นเดียวกันวันนี้ฉลองยอดขาย 50,000 กล่องนะฮะมาพร้อมโปรโมชั่นสุดคุ้มครับ
โปรโมชั่นวันนี้เลยนะครับ1แถม1นะฮะราคา 1,490 บาทนะครับหรือว่าจะเป็นโปร1นะครับ4แถม1นะฮะโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยราคาเพียง 3,600 บาทนะฮะแต่ถ้าคุณพร้อมโอนนะครับเราจะลดทันที100 บาทเหลือ 3,500 บาทนะครับส่วนอีกโปร1นะคุณผู้ชมนะฮะซื้อไปเลยนะครับ5แถม2ราคา 4,700 บาทนะครับลดทันที100ถ้าคุณพร้อมโอนเหลือ 4,600 บาทเท่านั้นนะครับสนใจนะฮะกับ
นะ
Lutein Z คุณผู้ชมสามารถโทรได้เลยนะฮะเบอร์นี้ครับ 02 114 8242 นะครับหรือ 082 991 5596 นะครับ Facebook ที่ sinita.co.th สแกน QR Code ได้เลยกับลูทีนแซดครับ
เราไม่เปิดแอร์นี้เลยลูก
เดี๋ยวให้ทีมงานจัดให้นะฮะ
เปิดแอร์ให้หน่อยนะครับมันร้อนมากเลยนะคะ
ครับผมมาเริ่มต้นข่าวแรกวันนี้นะครับณวัฒน์ยืนยันไม่ขอเลือกอัศวินขวัญเมือง 100% นะฮะ
เราจะเลือกได้จะเลือกทำไมอ่ะ
ช่วงนี้ การประกวดมิสแกรนด์ก็ถือว่าเป็นน่าจับตามองเป็นอย่างมากเลยแต่คนที่ถูกจับตามองไม่แพ้กันก็คือคุณณวัฒน์นะฮะงานนี้ทางสื่อก็ได้เข้าไปถามถึงประเด็นช่วงเลือกตั้งพี่ณวัฒน์เนี่ยได้มีการเปิดใจว่าผมยืนยันว่าจะไม่ขอเลือกนะครับอัศวินขวัญเมืองนะฮะแน่นอนว่าเนี่ยผมบอกเลยว่าผมไม่เลือกนะมันเป็นสิทธิ์ของผมถูกไหม
ฮะ ฮะ ใช่ค่ะ
เพราะผมจัดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลเมื่อปีที่ผ่านมาแล้วก็ไม่ได้ใช้เงินของรัฐบาลสักกระบาทเดียว
อืม
นะฮะเดี๋ยวคำพูดที่ทำไมถึงไม่เลือก 100% พี่วัดให้สัมภาษณ์ด้วยไปดูกันครับ
อัศวินขวัญเมืองเนี่ยผมบอกเลยว่าผมไม่เลือกมันเป็นสิทธิ์ของผมถูกไหมฮะเพราะผมจัด Miss Grand International เนี่ยเมื่อปีที่ผ่านมาแล้วเราก็ไม่ได้ใช้เงินของรัฐบาลสักบาทเพราะ Miss Grand ไม่เคยใช้งบประมาณของรัฐบาลแต่ว่าเราพยายามช่วยทุกอย่างแล้วแล้วเราก็ต้องการเอาสาวงามเนี่ยจากทั่วโลกประมาณเกือบ 80 ประเทศขณะที่มีโควิด -19 นะฮะแล้วเราก็ต้องการไปเยี่ยมกทม แล้วเราก็พยายามติดต่อก็นัดกันเรียบร้อยแล้วครับเมื่อวันที่ไปเยี่ยม เราก็มีการถ่ายภาพโปรโมทกรุงเทพต่างๆเนี่ยปรากฏว่าท่านไม่ มาโดยที่ท่านบอกว่าพอดีติดธุระประชุม แล้วก็ให้ผู้ช่วยมาเป็นผู้ช่วยตำแหน่งอะไรไม่ทราบ นะฮะซึ่งก็มาพูดเป็นภาษาไทยแล้วก็ได้รับการต้อนรับที่ไม่ดีอ่ะพูดตรงๆแล้วท่านไม่ให้เกียรติกับอาคันตุกะจากทั่วโลกแล้วเรามีการถ่ายทอดแล้วท่านไม่ได้ลงทุนสักบาทหนึ่งเนี่ยแล้วเราไม่ได้แจ้งวันนี้แล้วพรุ่งนี้จะไปเป็นชีวิตที่ลำบากมากแล้วโปรโมทให้ฟรีแม้กระทั่งคลองโอ่งอ่างทุกอย่างที่ไปในกรุงเทพไม่เห็นเงาท่านและเชิญท่านมาวันสุดท้ายท่านก็ไม่มาเอาเป็นว่าท่านไม่มาเราก็ไม่เลือกท่านก็จบแค่นี้ครับ
นะฮะไม่มาก็ไม่เลือกนะคะเพราะวันนั้นเขานัดกันแล้วแล้วก็อยู่ๆก็ไม่มาพี่ณวัฒน์แกก็เลยเสียใจแกก็เลยไม่เลือกนะฮะถ้ามาวันนี้จะทันไหม
ครับ ครับ ไม่น่าจะทันแล้วเพราะไม่เลือก 100% ไปแล้วอะ
<laughs> บ้าถ้าเกิดสมมติว่าท่านอัศวินบอกว่าเดี๋ยวไปดูมิสแกรนด์
กลับตัวกลับใจเงี้ยหรอ
ไปดูมิสแกรนด์ก่อนเลือกตั้ง
พี่ว่าจะให้อภัยไหม แม่ว่าจะให้อภัยไหม
บ้าจะเข้าได้หรือเปล่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ได้หรอก
เออ อะไรอ่ะ
ตลกตลกกันสิ
หรอ
นะคะ
มันก็มีประเด็นหนึ่งนะคุณแม่ที่พี่วัดขอพูดเหมือนกันนะฮะแต่อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับคุณอัศวินขวัญเมืองนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เต็มที่ไปเลยหลังปรินาฟ้องอาญาข้อหาหมิ่นประมาทนะฮะณวัฒน์ก็บอกว่ายังมีประเด็นหนึ่งนะฮะคดีความที่มันขึ้นมาอีกหนึ่งคดีความระหว่างคุณณวัฒน์กับคุณปรินาไกรคุปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
โดยงานนี้คุณเอ๋ปรินาเองนะครับได้มีการฟ้องร้องนะฮะบอสณวัฒน์ของเราในข้อหาหมิ่นประมาทโดยทางพี่ณวัฒน์เองเนี่ยจะต้องได้รับทราบข้อกล่าวหาในวันที่7พฤษภาคม 65
ไม่ใช่ฟ้องอย่างนี้เขาเรียกว่าไปแจ้งความ ดำเนินคดี
มีเอกสารนะฮะมาที่บ้านนะฮะว่าถูกคุณปรินาเนี่ยฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทพี่วัดบอกแบบนี้เลย
แต่ก็มันก็ด่ากันไปด่ากันมานี่
ผมจะได้รับทราบข้อกล่าวหาในวันที่ 7 พฤษภาคมนี้ที่สน.นางเลิ้งครับและเข้าสู่นะฮะกระบวนการทางกฎหมายต่อไปไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะกับชีวิตของผมพี่วัดบอกแบบนี้เลยเพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยคุณเอ๋เนี่ยเป็นคนที่เริ่มต้นที่จะมาพูดถึงผม
ค่ะ ฮ่า ฮ่า เออ
ในตอนที่ผมป่วยตอนโควิดอะนอนโรงพยาบาลอะนะฮะแล้วก็คำวินิจฉัยของหมออีกก็คือภาวะไปสู่ระบบการหายใจเนี่ยล้มเหลวเขาก็เป็นคนเริ่มต้นที่จะกล่าวหาผมในขณะที่สติของผมเนี่ยอาจจะไม่เต็มร้อยเพราะเนื่องจากตอนนั้นมีฤทธิ์ยาในการรักษาโควิดด้วย
ฮ่า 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 อ่าฮะ
ก็เป็นสิ่งแปลกใหม่นะที่ว่าอดีตสสกล่าวหาประชาชนแบบนี้
อ่าฮะ
ในขณะที่ประชาชนกำลังเจ็บป่วย
อ่าฮะ
เนื่องจากนะฮะการดูแลของรัฐบาลไม่เพียงพอก็คือการเกิดโควิดตอนนี้ขอผัดนะฮะผัดผ่อนเขาไปก่อนนะฮะเนื่องจากว่าติดน้องๆแล้วก็ต้องดูแลน้องๆอยู่อย่างไรก็ตามนะฮะก็แล้วแต่เนี่ยมิสแกรนด์ของผมสำคัญกว่าชีวิตของผมอยู่แล้ว
เออ อ่านะฮะ
ตอนนี้ผมโดนอาญาค่อนข้างเยอะ
ฮ่า
นะฮะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เป็นคนที่มีความสามารถทุกคนเลยใช่ไหมครับเป็นคนเก่งทุกคนเลยใช่ไหมครับเก่งแต่ฟ้องช่วยพัฒนาประเทศดีกว่าครับ
ฮ่า ฮ่า เออ อ่านะคะ
อย่างไรนะฮะต้องขอขอบคุณคุณเอ๋ปรินาด้วยบอสบอกแบบนี้เอาเป็นว่าคุณปรินาก็เต็มที่กับผมเลยครับไม่เป็นไรครับถ้าสมมติว่าสสราชบุรีไม่มีใครลง
ฮ่า เออเออ เออ
ไม่แน่นะครับอีกสักพักเดี๋ยวผมช่วยก็ได้ครับ
นะฮะแล้วเขามีการท้ากันไงบอกว่าถ้าพี่ณวัฒน์เก่งจริงให้มาลงสสราชบุรีไปไปมามาเอ๋เนี่ยก็โดนเขาเรียกว่าพิพากษา
อืม
จากศาลฎีกา
อืม
ว่าไม่ให้ลงเล่นการเมืองตลอดชีวิตแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยสสราชบุรีเนี่ยตอนนี้ว่างลงไปแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะมีพรรคนู่นพรรคนี่เนี่ยมาเลือกตั้งกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะแทนเอปรินาไกลคุปหะนะคะ
อืม อ่า ครับ เออน่าเสียดายนะฮะน่าเสียดายไม่ได้ลงสสแล้วนะฮะ
นะฮะ ตลอดชีวิต
อือ
แล้วก็ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง10 ปี
ชาวราชบุรีนี่เป็นยังไงคงจะ
แล้ววันนั้นเห็นจุดพลุ
จุดพลุคือเสียใจ
เสียใจไม่แต่บางคนเขาก็ดีใจที่ว่าเอจะได้พักแล้วก็ได้ไปสู้นอกสภา
เสียใจมาก เออ พักผ่อนบ้างทำงานมาเหนื่อย เออ แต่เขาก็ยังมีเขาเรียกว่าอะไรนะปัญหาส่วนตัวนี่ที่โดนฟ้องเกี่ยวกับไอ้อะไรนะพื้นที่ดินอะที่ไปลุกอะใช่ไหมที่ตอนนั้นเล้าไก่อะไรอะเขาก็โดนส่วนตัวไปแล้วอะ
ก็ ไม่รู้เหมือนกันไอ้เรื่องนั้นนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเลยนะคะ 3คนของรัฐบาลไม่ว่า
เออ เออ อืม พลังประชารัฐใช่ไหม
ของรัฐบาลนั่นแหละนะคะพระเอปารีณาโดนไปก่อนแล้วพี่ศิระแล้วก็เดี๋ยวจะเป็นพี่แรมโบ้อีสาน
เออ อืม เออ
3คนนะฮะ
จัดหนักจัดเต็ม
โดยท่านพลตำรวจอะไรนะ
เสรีพิสุทธิ์
เสรีพิสุทธิ์นะฮะเตมียเวทนะฮะ
เออคนนี้กวาดล้าง
หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย
เขาบอกว่าคนนี้เป็นหน่วยกวาดล้าง <laughs> เขาบอกว่ามาเป็นหน่วยกวาดล้างแต่ไม่ได้กวาดโควิดนะ
อ่ะนะฮะ
<laughs> กวาดคนที่ก่อโควิดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แซวกันในทวิตเตอร์นะฮะ
กวาดคนที่ก่อโควิดคืออะไร
ไม่ก่อที่แบบว่าปัญหาต่างๆที่มีโควิดมาแล้วก็ไม่จัดการไม่ได้สักทีแล้วก็อยู่ร่วมกับโควิดไง
อ๋อเหรอ
เออโควิดว่าร้ายแล้วก็มีคนที่ร้ายกว่าอยู่ด้วยอะไรอย่างงี้
เฮ้ยเขาไม่ร้ายหรอกมันก็อ
เขาแซวกันเขาแซว
ยู่ที่มุมมองของแต่ละคน
<laughs> ทำไมต้อง
โอไม่เชียร์รัฐบาลโอมก็จะบอกรัฐบาลไม่ดี
ทำไมเสียงต้องเปลี่ยน
เปล่าไม่มีอะไร อ่ะหมดหรือยัง
<laughs> หมดแล้วนะฮะ
เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะฮะต้องฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับนะฮะลูทีนแซดนะฮะ
แซดนะฮะ
ลูทีนแซดนะฮะบำรุงจอประสาทตาคุณผู้ชมนะทำให้ตาเรามีความที่มองได้คมได้ชัดมากยิ่งขึ้นบางคนบอกไม่เห็นเป็นไรเลยเดี๋ยวใส่แว่นก็ได้
อืม อืม
บางทีเนี่ยคุณผู้ชมนะฮะการตัดแว่นมันก็แพงกว่าการซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารด้วยซ้ำไปนะฮะ
ครับ
แว่นหักแว่นแตกก็แพงยิ่งกว่า double เข้าไปอีกนะฮะวันนี้ลูทีนแซดมีสารนำที่สารสกัดนำเข้า 12 ชนิดนะฮะนำเข้ามาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะฮะ
ครับ
หนึ่งในนั้นนั่นก็คือซีแซนทีนนะฮะที่จะทำให้จอระบบประสาทตาของคุณเนี่ยดีขึ้นแล้วก็การมองเห็นได้ดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
ครับ
เรามีรีวิวใน YouTube ด้วยใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับต้อลมต้อเนื้อต้อกระจกนะฮะทานแล้วมันจะดีขึ้นนะฮะแล้วก็วันนี้เนี่ยเราฉลองครบรอบนะ 50,000
ยอดขาย
ยอดขาย 50,000 กล่องคุณผู้ชมพร้อมโปรโมชั่นพิเศษค่ะ
อืม อ่ะโปรโมชั่นวันนี้นะฮะของรูทีนแซด1แถม1นะฮะโปรโมชั่นพิเศษในรายการเราเหลือเพียง 1,490 บาทนะครับหรือว่านะจะเป็นอีกโปรหนึ่งเลยนะฮะโปรนี้เลยซื้อ4แถม1นะฮะราคา 3,600 บาทละใครพร้อมโอนเนี่ยลดทันที100 บาทนะครับเหลือ 3,500 บาทนะครับส่วนอีกเซตหนึ่งนะครับเป็นเซตชุดใหญ่ซื้อ5แถม2ครับราคาพิเศษมากๆเลยในรายการเรา 4,700 บาทแต่ถ้าพร้อมโอนลดทันที100 บาทเหลือ 4,600 บาทนะครับสนใจกับรูทีนแซดรีบโทรได้เลยครับ 021148242 นะครับหรือจะเป็นอีกเบอร์หนึ่งครับ 91 5596 ครับ Facebook ที่ sinita.co.th นะฮะ สแกน QR Code ได้เลยกับลูทีนแซดครับ
พักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ